One trespasses unpunished.
An ally has been defeated.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น elsu ในตำแหน่งแครี่หรือเล่น Abyssal Dragon นะครับ ส่วนรูนที่ผมใช้ก็จะเป็น Rate 10 Spirit 10 Dragon Claw 10 นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยทำไมพี่ใส่ Rate มา ในเมื่อตัวเอลสุเนี่ยมันไม่สามารถตีติด cri ได้ แต่ passive ของมันเนี่ยทุกๆอัตรา cri 1% เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตี 3 หน่วยครับ มันเลยทำให้รูนเนี้ยแรงสุดครับ ส่วนพลังแฝงที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น Mark of Frost ตัวแข็ง Gunslinger Endless Cycle หรือตายเกิดนะครับ ส่วนอันรองที่ผมใช้มาก็จะเป็น Raging Inferno แล้วก็ Deadly Claw นะครับสองอันที่ผมห้อยมาเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งสกิลและการโจมตีปกติให้ตัวเอลสุนะครับทำให้มันตีแรงขึ้นเนาะส่วนไอเทมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าตีไว Boot War เนาะออกเป็นมุรามาสะชิ้นที่2นะครับ Talon Fenrir Tooth หรือดาบแดงนะครับ แล้วก็ Bow of Slaughter นะครับ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น Blade of Eternity ตายเกิดเนาะครับก็ไปรับชมกันในเกมได้เลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่น elsu แบบละเอียดเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ passive ของ elsu ดีกว่าครับ passive ของ elsu เนี่ยมีอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกก็คือการโจมตีปกติเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 180% ของ AD ครับ อย่างที่ 2 ก็คือทุกๆ อัตรา cri 1%เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้ 3 หน่วยนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงใส่รูน cri มานะครับ เราใส่ cri มา 16%มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมา 48 หน่วยครับ ซึ่งมันจะแรงกว่ารูนอื่นๆ นอกจากที่ผมไปลองสังเกตมาแล้ว ลองใส่ลองใช้มาแล้วนะครับ passive อันที่3เนี่ยอันสุดท้ายก็คือ เมื่อเอลสุไม่ได้ต่อสู้เนี่ยมันจะสามารถหายตัวได้เมื่อเราอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างนะครับ หรือว่าใกล้กำแพง มันก็จะทำให้เราหายตัวได้ และทำให้เราเดินไวขึ้นด้วยครับ ข้อดีของมันก็คือ
Unpunished.
เวลาเราหายตัวเนี่ยอ๋อต้องบอกก่อนเวลาเราหายตัวเนี่ยศัตรูจะมองเห็นเราเป็นเงาๆนะครับใน map อาจจะไม่ได้หายตัวแบบหายไปเลยนะครับ แต่ว่ามันยังสามารถมองเห็นได้อยู่เนาะแต่ว่าเวลาเราหายตัวแล้วเราอยู่ในพุ่มเนี่ยมันก็จะทำให้เราให้ศัตรูมองหาเรายากมากขึ้นนะครับ ตัวเอลซูเนี่ยเล่นไม่ยากครับ เราก็สกิล2ซูมให้โดนพอครับ ตัวมันมีแค่นี้แหละครับ กดสกิล2ซูมยิงให้โดนมันก็แรงมากครับ มันจะเก่งก็ต่อเมื่อเรายิงโดนครับ แต่ถ้าเรายิงไม่โดนเนี่ย ตัวมันก็จะไร้ค่ามากครับ แต่ว่าการยิงธรรมดาของมันเนี่ยก็แรงเหมือนกันครับ เราก็ใช้ skill 2ยิงตอดยิงตอดไปเรื่อยๆให้เขากลับบ้านครับทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้น ทำให้เพื่อนเราเล่นง่ายขึ้นเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเราต่อมาเราก็มาอธิบาย skill ที่ 1 กันบ้างดีกว่านะครับ skill ที่1เนี่ยเป็น skill การวาง trap ครับ Sentinel
Eye of the Falcon.
หรือการวางอุปกรณ์สอดแนมทำให้เราสามารถ เห็นพื้นที่เพิ่มขึ้นครับใน minimap เนี่ยปกติเราจะเป็นพื้นที่มืดๆเนาะฝั่งตรงข้ามเราจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเราวางไว้เนี่ยมันจะสามารถเปิด map ได้ครับ และทำให้สามารถ รู้ว่าศัตรูเนี่ยทำอะไรอยู่บ้างเนาะนี่เป็นข้อดีของมันเนาะ หลายๆคนอาจจะสงสัย ว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็น
No one trespasses unpunished.
skill ที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย มันไม่มี item ที่เราสามารถซื้อและเอาไปวางเปิด map อย่างวาร์ดได้ครับ ตัวมันเนี่ย มี item นี้ติดตัวมาเลย ซึ่งเป็นข้อดีมากๆครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้นถ้าเราไปวางในป่าของเขา หรือว่าวางเปิดแบบไว้ในจุดที่เราไม่สามารถเข้าไปถึงได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะวางเปิด map ไว้แล้วฝั่งตรงข้ามจะมา gank เรา เราก็สามารถรู้ก่อนครับ และสามารถ หลบได้ทันอะไรอย่างนี้ครับ
Steady hand and gentle on the trigger.
เป็นต้นเนาะ หรือว่าเราสามารถเอาไปวางในป่าเขาเนาะ แล้วก็ดูว่าป่าเขาทำอะไรอยู่ เป็นข้อมูลให้เพื่อนเราเนาะ จะทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นครับ แต่วิธีการแก้ไอ้ trap เนี่ย ก็คือ เราสามารถเดินเข้าไปเหยียบได้ครับ ถ้า เราเจอเนาะ
No one trespasses unpunished.
เดินเข้าไปเหยียบประมาณ 2 วิ ก็จะเป็นการแก้ trap ออกไปเนาะทำให้ trap มันหายไปจาก map จุดที่วาง trap เนี่ย เดี๋ยวผมไว้สอนในคลิปหน้าดีกว่าครับ มันจะมีจุดที่วาง trap อยู่ แต่ skill เนี้ยข้อดีมันยังไม่หมดแค่นี้ครับ
100 shots,
skill เนี้ยมันสามารถวางได้ 3 อันเนาะ
100 hits.
ถ้าเราวางอันที่ 4 ไปเนี่ย มันจะลบอันแรกออกไปครับ แล้วก็ถ้าศัตรูอยู่ในวง trap ของเราเนี่ย จะทำให้เราสามารถตีศัตรูแรงขึ้นครับ
Looking for the perfect spot.
แล้วก็ได้ skill ติดตัวเพิ่มมาครับ เป็น skill เจาะเกราะเพิ่มขึ้น 7% เมื่อเวลาเราอยู่นิ่งๆเนาะ ถ้าเราเดินหรืออะไรเงี้ย มันก็จะหายไปครับ การเล่นเอลสุก็คือหาที่ยืนดีๆครับ ยิงไป ค่อยๆซูมตอดเลือดเข้าไปเรื่อยๆครับ เนี่ยจังหวะเนี้ยเพื่อนเข้าปุ๊บเราก็ถ้ามันไม่ตายเราก็เล็งซูมไปครับ ค่อยๆเล่นไป ค่อยๆตอดเลือดฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆครับให้เขากลับบ้านได้ก็พอครับ
Steady hand and gentle on the trigger.
ให้เขากลับบ้านปุ๊บทีมเราก็จะเล่นง่ายขึ้นฟาร์มง่ายขึ้นครับ มาในส่วนของ skill ที่2กันบ้างครับ skill ที่ 2 เป็น skill snipe นะครับหรือ skill ซูมจากระยะไกล skill นี้เนี่ยถือเป็น skill ที่แรงมากแทบจะแรงที่สุดในเกมเลยหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่มันสามารถสร้างความเสียหาย base damage มัน 100 บวก 240% ของ AD นะครับ ซึ่งมันแรงมากๆเนาะ ถ้าเรายิงตัวบางๆเช่น carry เนี่ยอาจจะ
Perfect shot.
2 ทีถึง 3 ทีก็ตายได้แล้วครับ ถ้าโดนเต็มๆเนาะ ไอ้ mechanic ของการใช้ skill นี้เนี่ย เวลาเรากด skill นี้ค้างเนี่ย มันจะมีวงกว้างๆขึ้นมาแล้วค่อยๆแคบลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งใช้เวลาซูมประมาณ 2 วิครับมันถึงจะแคบสุดเนาะ เราก็ลองซูมแล้วก็ยิงไปครับ
Eye of the Falcon.
ค่อยๆยิงตอดไปเรื่อยๆเนาะ แต่เวลาเราซูมเสร็จเนี่ยมันก็จะมีเส้นแดงๆครับทำให้ศัตรูมองเห็นได้เหมือนกันครับว่าเราซูมอยู่ เขาก็อาจจะหลบได้ทันนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงว่าเราจะยิงยังไงให้โดน สกิลนี้เนี่ยมันสามารถเก็บสะสมได้ 3 ครั้งครับ ซึ่งเราสามารถซูมได้ 3 ครั้งติดกัน
An enemy has been defeated.
And gentle on the trigger.
ส่วนสกิลที่ 3 เนี่ย
Double kill.
สกิล ulti เนี่ยสกิล disengage เป็นสกิลการยิงถอยหลังครับ มันจะยิงกระสุนไปทางที่เราเล็งครับ
Ultimate.
แต่ตัวมันจะกระเด็นถอยหลังไปในทิศทางตรงข้ามเนาะ ถ้ายิงโดนศัตรูเนี่ยมันก็จะ slow 30% ครับ และทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น
Ultimate.
20% นะครับ เป็นเวลา 2 วิ จริงๆ สกิลนี้ใช้ยากมากๆครับ ส่วนมากจะเอาไว้ใช้หนีซะมากกว่าครับ ส่วน core item นะครับ core item เนี่ย ไอเทมหลักๆเลยที่เราต้องออกเนี่ยก็จะเป็นมุรามาสะครับทำไมเราถึงออกมุรามาสะ เพราะว่ามันเพิ่มค่าเจาะเกราะให้เรา 45% เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้เพิ่มเป็นเลขคงที่เนาะ มันถึงดีกว่า Broken Spear ครับ เพราะ Broken Spear เนี่ยมันไม่ได้เจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ และ Broken Spear เนี่ย
No one trespasses unpunished.
มันเหมาะกับ ตัวที่ต้องการตีแรงๆครับ
100 shots,
ซึ่งตัวเราตีแรงอยู่แล้ว เราจึงไม่จำเป็นต้องออก
100 hits.
Broken Spear ครับ ออกมุรามาสะถือว่าเป็นไอเทมที่คุ้มกว่าครับ และ core item อีกชิ้นหนึ่งก็คือดาบแดงครับ Fenrir Tooth Fenrir Tooth เนี่ยทำให้ ตัวเราเนี่ยตีแรงขึ้นมากๆครับ
Eye of the Falcon.
แล้วมัน ยังได้
Primed and ready.
passive ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50% ครับทำให้เราเพิ่ม damage ในการยิงเขาเนี่ยมากขึ้นครับ 30% ซึ่งตัวมันตีแรงอยู่แล้วใช่ไหมครับ
Ready and waiting.
ถ้ายิ่งเลือดต่ำมันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นมาอีกครับ
Onslaught. An ally has been defeated.
ก็เวลาเราเล่น carry เล่นเอลสุอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นตัว carry แนะนำให้หาจุดยืนและยิงดีๆครับ จุดยืนที่ศัตรูไม่สามารถเข้าถึงเราได้ครับ แล้วค่อยๆยิงต่อจากข้างหลังไปครับ ตัวเอลสุเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันมี skill 2เนาะถ้าเราไม่สามารถยิงมันได้ในระยะเนี่ยเราก็สามารถกด skill 2ซูมแล้วก็ยิงไปครับ แต่ต้องเล็งดีๆนะครับ ยิงให้โดนครับ ใจเย็นๆครับค่อยๆเล็งมือนิ่งๆเนาะ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆครับ ตัวเรา damage เยอะมากเนี่ยสังเกตได้ครับ ตีป้อมทีละพันพันพัน ป้อมมันมีเลือด 6,000 นะครับ อย่างป้อมในสุดเนี่ยมีเลือด 9,000 เราก็ตี 9 ทีมันก็แตกแล้วครับ ถ้าจังหวะไหนขึ้นบ้านไม่ได้ครับ เราก็ซูมจากนอกบ้านให้เลือดเขาน้อยๆทำให้เขากันบ้านยากขึ้นนะครับ จังหวะไหนมีเราสามารถเข้าไปได้แล้วก็เข้าไปยิงทีละนัด 2 นัดก็ได้ครับ ตัวเอลสุเป็นตัวที่ยิงช้าครับ แนะนำให้เข้าไปยิงทีหนึ่งแล้วก็ออกครับ ต่อได้เขาเจ็บก็พอครับ
No one trespasses unpunished.
เราก็ค่อยๆเลาะป้อมเข้าไปเรื่อยๆครับ จังหวะเมื่อกี้เราก็มันมีป้อมเลือดเหลืออยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ยิงป้อมก่อนแล้วค่อยไล่ฆ่าเขาครับ เพราะไม่งั้นป้อมจะยิงเราครับ ป้อมเนี่ยมันยิงแรงมากครับ ถ้ามันยิงเรา ความแรงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตาม ระยะเวลาที่เราอยู่ในป้อมครับ ยิ่งเราโดนหลายๆรอบเนี่ย ความแรงมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้เราต้องเคลียร์ป้อมก่อนดีกว่าครับ ก่อนจะเอาเขาในป้อมเนาะ ไม่งั้นเราต้องหาตัวมารับ damage แทนครับ เนี่ยจังหวะนี้ครับ เอนโซเข้ามาครับ เราก็เดินยิงเข้าไปครับ skill 2เนี่ยมันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ปกติเนี่ยเราต้องซูมประมาณ 2 วิใช่ไหมครับถึงจะเป็นเส้นเล็กๆ แต่ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆเขาเนี่ย
Is mine.
เอา skill 2เข้าไปอัดหน้าเขาเนี่ยเราไม่ต้องเล็งเลยก็ได้ครับ เพราะว่าระยะมันอยู่ใกล้มากครับทำให้ เปอร์เซ็นต์การโดนเยอะมากขึ้นนะครับ ซึ่งทำให้เรายิงอัดหน้าเขาได้เลย แล้วมันเป็น skill ที่แรงมากครับ เรายิงเขาที2ทีกด skill 2ทีหนึ่งเขาก็จะตายได้แล้วครับ ถ้ายิ่งเป็นตัวบางๆอย่างเอนโซเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยครับ ตัวอย่างเมื่อกี้เลย ค่อยๆตีป้อมไปครับ เดินเข้าไปตี เดินเข้าไปตี จังหวะนี้ที่ผมโดนดึงเนี่ยผมควรกดแข่งนะครับ แต่กดไม่ทัน ไม่รู้จะเก็บแข่งไว้ทำไมครับ ก็จังหวะไหนที่เราจะเอา Dark Slayer นะครับ เราก็สามารถวาง trap ไว้ในป่าของเขารอบๆเนาะ รอบๆฝั่ง Dark Slayer ไว้ทำให้เราสามารถ ดู map ได้ว่าเขาจะมา gank Dark เราไหมเวลาเราตี Dark เนาะ มันก็จะทำให้เราตีง่ายขึ้นครับ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีศัตรูฝั่งตรงข้ามมาคอยแย่งเราครับ
An enemy has been defeated.
ก็
No one trespasses unpunished.
ฝั่งศัตรูเขาเหลือป้อมบนป้อมสุดท้ายเนาะแล้วก็เอามังกรไปปล่อยเลนบน แล้วก็ทำ wave creep ขึ้นมาครับทั้ง 3 เลน ทำให้ทีมฝั่งเราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นครับ เพราะเขาต้องกลับไปกันทั้ง 3 ทาง แล้วเรามีมังกรคอยช่วยตีป้อม เราก็ยืนอยู่แนวหลังครับค่อยๆตีป้อมตีฮีโร่ศัตรูไปครับ จังหวะไหนเราเลือดน้อยเราก็ซูมครับ อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงครับ เพราะตัวเราไม่มี skill หนีครับ ก็ค่อยๆยิงไปครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเอลสุแค่ซูมให้โดนครับ skill 2ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ